ความเป็นไปได้ยากภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนคา,านีเป็นของมีประมาณน้อย คนนั้นเมื่อน,นำเข้าไปเทียบกับมหาปตพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคํานวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเสี้ยวภิกษุทั้งหลายอุปมาณ้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วกลับไปเกิดในนรก กําเนิดเดรัจานเปรดวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ข้อนั้นเพราะเอตใดเล่าภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสีอริยสัตว์สี่อย่างไรเล่าสีอย่างคืออริยสัตว์คือทุกอริยสัตว์คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกอริยสัตว์คือความดับไม่เหลือแห่งทุกอริยสัจ คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยกกรรมอันเป็นเครื่องกระทําให้รู้ว่าทุกเป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ดังนี้ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปตัตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปตัตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนาขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปตัตพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งสวนเซี่ยวภิกษุทั้งหลายอุปมาณนี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่เทวดามีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ภิกษุทั้งหลายข้อน so, like ั like ้นเพราะความที1 1่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่อริยสัจสี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัจคือทุกข์อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัจคือทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรม อันเป็นเครื่องกระทําให้รู้ว่าทุกเป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกเป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกเป็นอย่างนี้ดังนี้